เนี่ยจริงๆแรงงานไทยเนี่ยเคยเสียชีวิตจากโดนจรวดฮามาสยิงนะ
อืม
ไม่กี่ปีก่อนมันอาจจะเป็นสไตล์ไทยๆก็ได้ครับมีว่ากันตามตรงก็คือว่าประเทศเราเนี่ยมันคงต้องเป็นอย่างนี้แหละเราไม่ได้คิดเผื่ออนาคตนะครับเราอาจจะคิดแบบ
ครับ
passive แบบราชการไทยไปหน่อย
ตอนนี้มันก็มีคำถามที่ตั้งกันขึ้นมาเยอะว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมการอพยพหรือว่าการพาคนไทยกลับประเทศไทยเนี่ยทำไมดูเหมือนว่าจะเจอปัญหาอยู่พอสมควรคุณโยพอจะแชร์ให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับ
ปัญหาที่เราน่าจะเห็นชัดเจนก็คืออาจจะเรื่องความล่าช้านะฮะคือมันก็ไม่ได้ถึงกับช้าจนน่าเกลียดมากแต่ถามว่าเร็วไหมไม่เร็วแล้วก็อาจจะไม่ได้ทันท่วงทีนักเพราะว่าเราใช้เวลาถึง
อืม
8-9 วันถึงจะมีเครื่องบินลำแรกเนี่ยไปรับคนไทย
อืม อืม
แล้วก็อีกอย่างนึงคือผมคิดว่าเราไม่ได้ประเมินสถานการณ์นี้มาก่อนแล้วปัญหาทุกอย่างมันประเดประดังมาเพราะเราอาจจะยังไม่ได้เตรียมพร้อมมาก่อน
อืม
คราวนี้ตอนนี้มีปัญหาหลักก็คือว่าเราไม่ได้รูทบินที่ควรจะเป็น
อืม
นะฮะรูทบินที่ควรจะเป็นก็คือว่าเราขึ้นจากสุวรรณภูมิเลี้ยวขวาผ่านอินเดียเข้าตะวันออกกลางลงที่ อิสราเอลเลย
ครับอือฮึ
แต่ตอนนี้ขึ้นจากสุวรรณภูมิปุ๊บเราต้องเลี้ยวขึ้นเหนือไปจีนอ้อมเอเชียกลางแล้วค่อยลงมาที่อิสราเอลบวกไปอีก 3-4 ชั่วโมง
อืม
มันคือการที่เราไม่สามารถเคลียร์น่านฟ้าได้ไม่สามารถขออนุญาตได้ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องมาดูเรื่องการทูตของเราเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยเราไม่ใช่คู่ขัดแย้งเราไม่ได้ทะเลาะกับฝั่งไหนเลยแต่ว่าเราไม่ได้รับความสะดวกอย่างที่ประเทศอื่นเขาได้รับความสะดวกเอ๊ะแบบนี้ไอ้คำว่าเป็นกลางหรือไม่ฝักฝ่ายฝ่ายไหนหรือไม่ยุ่งกับใครเนี่ยมันเป็น position ที่ถูกแล้วหรือเปล่าที่ไทยควรจะยืน
อืม
หรือเราควรจะลุกขึ้นมายืน อย่างมีจุดยืนบ้าง
อืม
ในประเด็นไหนเพื่อให้เราอย่างน้อยสุด ถ้าเรามีเกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ยมันจะมีข้างบางข้างที่พร้อมจะช่วยเราเสมอ
อืมอืม
แต่มันไม่ใช่ทุกวันนี้ที่มองไปไหนก็ดูไม่มีใครสนใจเราเราไม่มีใครเห็นหัวเราเพราะว่าเราไม่เคยเห็นหัวใคร
อื
อาจจะพูดงี้ก็ได้
มซึ่งคือจริงๆแล้วเหตุการณ์ที่จะต้องมีการเหมือนอพยพหรือว่าต้องพากลับมาเนี่ยจริงๆแล้วมันเคยเกิดตอนปี64มาแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหมครับจำนวนอาจจะไม่ได้เยอะเท่าครั้งนี้แต่ว่าจริงๆก็เคยมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นอยู่
เคยครับเคยมันจำนวนแค่หลักร้อยกว่าคนนั่นเองอพยพซูดานรอบที่แล้วเนี่ยก็100กว่าคน200 คนแต่รอบนี้มันซับซ้อนกว่าขนาดก็ใหญ่กว่าทุกอย่างมันยากกว่าหมดเลย
อืม อืม อืมอือฮึ อืมอืม
แต่เราไม่เคยเตรียมตัวมารับ มันอาจจะเป็นสไตล์ไทยๆก็ได้ครับมีว่ากันตามตรงก็คือว่าประเทศเราเนี่ยมันคงต้องเป็นอย่างนี้แหละก็คือต้อง
ครับ เออ
ให้วัวมันหายไปสัก2ฝูงก่อนแล้วก็มาล้อมคอกกัน
โอ๊ยโถ
นะเนี่ยเพราะว่าเขาไม่ได้คิดว่าต้องอพยพคน 7,000 คนกลับบ้านเขาก็ใช้แผนเดิมแต่แผนเดิมมันใช้แค่
อืม
600-700 คนเนี่ยก็เต็มกลืนละเราไม่ได้คิดเผื่ออนาคตนะครับเราอาจจะคิดแบบ passive แบบราชการไทยไปหน่อย
อื้อฮือ
แต่ถ้าเราคิดเผื่ออนาคตเราจะรู้แล้วว่าเนี่ยจริงๆแรงงานไทยเนี่ยเคยเสียชีวิตจากโดนจรวดฮามาสยิงนะไม่กี่ปีก่อนแต่มันต้องมีสักวันแน่เลยที่มันต้องเกิดเหตุการณ์นี้เราต้องพาคนกลับบ้านเนี่ยทำยังไง
อืม อื้อฮือ
ถ้าวางแผนล่วงหน้าเนี่ยมันจะพอมีทราบแผนคร่าวๆแต่ในกรณีนี้เราแก้ปัญหาเฉพาะหน้าวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงตลอดเวลาเลยจนถึงวินาทีนี้
อือฮึ อืมอืม
ผมอาจจะไม่อยากตำหนิใครนะผมเชื่อว่าคนหน้างานเนี่ยคงทำเต็มที่แหละแต่ผู้รับผิดชอบสูงขึ้นมาเนี่ยต้องเป็นมีหน้าที่รับผิดชอบในการสั่งการแล้วว่าต่อไปเนี่ย
อือฮึ อืม
คุณต้องมีแผนละแล้วต้องมานั่งร่างแผนกัน
อืม โอ้โฮถ้าต่อไปไม่มีนี่แย่นะเออแต่ครั้งนี้ก็อาโอเคเราก็ต้องรีบแก้กันไปก่อนแล้วกัน
ใช่ แก้ผ้าเอาหน้ารอดไปก่อนแต่ครั้งหน้าต้องแต่งตัวดีๆแล้วนะไม่ต้องแก้ผ้าแล้ว
ครับ ครับผม